สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรนะคะ วันนี้ก็พบกัน ใน channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไพก็จะ มาพูดถึงเรื่องราวดีๆ ซึ่งเป็นคำถามนะคะ เป็นคำถามที่มี หลายท่านถามมานะคะ ว่าทำไมถึงต้องดูดวงทำไมถึงชอบดูดวงทำไมถึงมาเป็นหมอดู การเป็นหมอดูเนี่ยมันผิดด้วยเหรอนะคะ หัวข้อนี้ก็คือการเป็นหมอดู มันผิดเหรอนะคะ คนทุกคนบนโลกใบนี้นะคะล้วนจะ มีความสามารถที่แตกต่างกัน ความสามารถนั้นนะมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ ภายในตัวตนของคุณอยู่แล้ว แต่อาชีพของคนบนโลกใบนี้จริงๆนะคะมันจะมีอยู่2ลักษณะใหญ่ๆคือมันเป็นสิ่งที่คุณ เคยทำมาแล้วหลายภพหลายชาติ ถ้าแพรเคยจะพูดให้ฟังนะคะเป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์จากจิตของคุณนะจิตที่ไม่มีวันแตกดับจิตที่สามารถจะเปลี่ยนกายสังขารไปเรื่อยๆว่าคุณเคยทำสิ่งนี้มาคุณจะมีสัญญาณเดิม ในเรื่องของการทำอาชีพในความสามารถของตัวเองอยู่ในดวงจิตของคุณอยู่แล้วอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ได้นะมันจะเป็นสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้มันจะเป็น ความสามารถเฉพาะทางอยู่แล้วและอีกลักษณะหนึ่งนะคะข้อนี้สำคัญคือมันเป็นการที่คุณได้เรียนรู้ได้ฝึกทักษะแล้วสามารถทำสิ่งนั้นให้มันเป็นการประกอบอาชีพของคุณได้แต่ว่าถ้าใจไม่รักถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่ของคุณจริงๆไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคยหรือเคยทำจาก จิตวิญญาณภายในของคุณจริงๆคุณจะทำไม่สำเร็จ คุณจะทำแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือมันจะมีอุปสรรคเพราะอะไรนะคะผลบุญผลกรรมหรือสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกับอาชีพเนี่ยเรื่องนี้นะคะมันสามารถที่จะเกี่ยวโยงกันทำให้คุณจะต้องประกอบอาชีพนี้จะต้อง ทำสิ่งนี้ขึ้นมานะคะในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ถามว่าการเป็นหมอดูทุกคนอ่ะไม่อยากเป็นไม่ได้อยากทำแต่ว่า ความสามารถของเขามีในลักษณะที่อาจจะต้องแบ่งปันความรู้อาจจะต้องแบ่งปันสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์พิเศษแล้วมันช่วยคนอื่นแล้วมันหาเงินเลี้ยงตัวเองได้มันทำให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่ในสังคมได้มีหน้ามีตาหลายท่านเนี่ยพบว่าตนเองทำอาชีพอื่นแล้วไม่รุ่งแต่เป็นหมอดูหรือว่า ทำงานตรงส่วนจิตวิญญาณการเป็นโหรนะไม่ว่าคุณจะเป็นหมอดูแบบไหนลักษณะไหนเป็นโหราศาสตร์นะเป็นตัวเลขหรือเป็นดวงดาวก็แล้วแต่ ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อาชีพมันก็คือหน้าที่นะหน้าที่ที่คุณต้องทำแต่หน้าที่ตรงนี้ มันหล่อเลี้ยงกายสังขารคุณได้นั่นเองนะการเป็นโหรถ้าใครเป็นครูบาอาจารย์ชั้นสูงหรือคุณมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมีความรู้ความสามารถในการทำนายดวงชะตาที่มันเป็นศาสตร์ที่มั่นคงหรือศาสตร์ที่สามารถใช้ครอบคลุมได้หลายๆอย่างนะคะคุณถือว่าเป็นคนที่มีบุญกุศลมีครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ตัวคุณเองนั่นแหละเป็นครูบาอาจารย์ที่สามารถจะ ช่วยให้คนอื่นเนี่ย ได้หลุดพ้นได้ด้วยตัวคุณเองอย่างแท้จริงนะคะยิ่งทำยิ่งมีบารมี ยิ่งทำยิ่งบุญเพิ่มพูนนะคะ เชื่อไหมคะว่าไม่มีใครอยากเป็นหมอดู ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอดูศาสตร์ไหน ก็ตามนะคะสมัยปัจจุบันเนี่ยไพ่ยิปซีมีคนดูเป็นดูได้เยอะมาก เขาก็ช่วยคนได้จริง แต่อย่างที่บอกนะคะว่า ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่สามารถจะช่วยใครได้จริง นอกจากตัวเขาอะจะมองเห็นคุณค่าจากคำพูดจากความคิดของคนที่เขาเนี่ยอยากให้ช่วยเขา แล้วเขานำสิ่งนั้นไปปฏิบัติ ในแนวทางที่มันเป็นไปได้กับตัวเขาไหม ในแนวทางที่มันเป็นความจริงของชีวิตได้มากแค่ไหน เขาจะเอาชนะอุปสรรคจากการช่วยเหลือของคนที่เป็นหมอดูได้เป็นอย่างดีพยกตัวอย่างนะ สมมติว่าหมอดูไพ่ยิปซีเขามาถามคุณว่าพรุ่งนี้เนี่ยการลงทุนของเขาอ่ะเขาควรจะลงทุนเพิ่ม หรือว่าควรจะชะงักไว้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหมอดูตอบตามหน้าไพ่ตอบตามคำทำนาย และเซนส์ความสามารถของตัวเองว่าคุณสามารถลงทุนได้ ถามว่าได้ไหมได้ในระดับหนึ่ง คนนี้ไปลงทุนจริง เพราะเขามั่นใจหมอดูขาประจำที่เขาดูนะคะเขาใส่เต็มที่มันได้ค่ะแต่ได้ไม่เยอะแต่เสียมากกว่า อันนี้คุณจะไปโทษหมอดูก็ไม่ได้ เพราะเขาบอกไปแล้วนะคะ อันนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเอง แล้วหมอดูทุกคนนะคะทุกคนเป็นคนมีศีลมีธรรม หรือถ้าไม่มีจริงๆนะคะเขาก็มีพรสวรรค์มีบุญกุศลที่จะช่วยเหลือคนแล้วก็เมตตาจริงๆนะคะ ถ้าคุณศรัทธาในตัวเขาอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงนะคะ ไม่มีใครอยากจะ เอาเท้านะคะเอาเท้าอีกเท้าหนึ่งอ่ะเหยียบไว้บนสวรรค์เหยียบไว้บนพื้นโลกนะคะพื้นโลกแล้วกัน และอีกข้างหนึ่งเหยียบไว้ในขุมนรก เพราะการช่วยคนน่ะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ ทุกคนน่ะจะทำได้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เราจะต้องมานั่งรับผิด หรือว่ามานั่งแบบเอาตัวเองเข้าไป แลกเพื่อที่จะให้เขาดีขึ้น บางครั้งนะคุณเคยได้ยินว่าหมอดูนะโดนซะเอง เรื่องนี้มันก็มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งไม่มีใครที่อยาก จะให้มันเป็นแบบนี้ นอกจากว่าเขารู้แล้วว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา นอกจากว่ามันเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้แล้วเขาจำเป็นต้องทำการช่วยคนได้มากแค่ไหนทำให้เขาได้บุญทำให้เขาได้สิ่งดีๆ มันก็ถือว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาได้ผลักดันอาชีพนี้นะคะ แล้วเขาก็ได้เงินได้ทอง ที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่บางคนนะคะ ถึงขั้นที่ว่า ถ้าเขาไม่ช่วยคนน่ะ ชีวิตเขาอะตกอับดำดิ่ง แบบว่าไปไม่ได้เลยทีเดียว อันเนี้ยหลายๆท่านคงจะ พูดให้คุณฟังหรือว่ามีคนมาพูดในลักษณะนี้ให้คุณฟังบ้างนะคะแล้วก็การที่เป็นหมอดูอ่ะมันไม่ใช่การที่จะมาทำสิ่งที่ผิดหรือทำให้ชีวิตคนอื่นมันแย่ลงมันอยู่ที่ตัวเขาเองนะคะหมอดูทุกคนแม้กระทั่งอาจารย์ที่ดูโหราศาสตร์ในเรื่องของดวงดาวการทำนายนะคะ เขาเนี่ยยังรู้ข้อธรรม มากกว่า อันนั้นอีกนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า สิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำรู้ข้อธรรมเข้าใจธรรมะได้เป็นอย่างดีแล้วหมอดูทุกคนนะคะแทบทุกคนเป็นคนที่นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะถ้าเขาไม่ทำเนี่ยแทบที่จะอยู่ไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะทุกคนมีความศรัทธาในความเชื่อในจิตวิญญาณในเซนส์ตัวเองในความสามารถตัวเองที่จะนำสิ่งนั้นออกมา เพื่อช่วยคนอื่นผลักดันชีวิตคนอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่เขาอะตั้งใจแล้วก็พยายามมากๆบางคนบางท่านนะได้เงินน้อยนิดแต่ก็ยังทำอาชีพนี้นะคะคุณต้องเข้าใจว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีใครที่สามารถจะเลือกได้เลือกเกิดได้พรสวรรค์ทุกคนก็ไม่เหมือนกันคุณไม่มีสิทธิ์ด้อยค่าไม่มีสิทธิ์ดูถูกสิ่งที่คนอื่นทำ และเมื่อวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า สิ่งที่คุณดูถูกสิ่งที่คุณด้อยค่า สิ่งที่คนคนนั้นเขาทำอ่ะมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งที่เขาตั้งใจมากๆนะคะทุกอาชีพเนี่ย ค่ะคลิปนี้ก็จะมาพูดแค่นี้นะคะ